อย่างเราเนี่ยต้องการโมเดอร์นาห้าล้านโดสเพิ่มที่สั่งเนี่ยเราสิบล้านโดสแล้วเพิ่มอีกห้าล้านเป็นสิบห้าล้านโดสเพื่อธนบุรี
อืม ครับ
ซึ่งใช้เงินประมาณหมื่นกว่าล้านเราก็บอกเราเตรียมพร้อมคุณส่งมาเมื่อไหร่ผมก็ส่งเงินให้คุณเลยตอนนี้เนี่ยทั้งไฟเซอร์โมเดอร์นาเนี่ยมีคนต้องการเยอะ
ครับ
นะครับเพราะว่าทุกคนก็อยากได้หมดอะเอางี้ดีกว่า
อืม
แต่ว่าเขามีโควต้าสำหรับประเทศ
เพราะฉะนั้นแสดงว่าประเทศไทยก็มีโควต้า
แสดงว่าเราอยู่ในเป้าหมายเขา
ของเรานี่บอกว่าติดปัญหาว่าเออถ้าจ่ายก่อนไม่ได้กฎหมายไม่ให้วางมัดจำไม่ได้ถ้าเกิดไม่ได้ผลแล้วจะทำยังไงอันนี้ผมไม่อยากจะพูดเรื่องนี้แล้ว
ตกลงวัคซีนที่วางแผนไว้เดิมจะมาเนี่ย ตกลงถึงตอนนี้น่าจะมาได้ช่วงไหน
ผมพยายามเร่งเขาว่าถ้าทางนี้เรียบร้อยเนี่ยขอกันยาได้ไหม
อืม
เพราะว่าการที่เขาจะวางต้องจำไว้นะฮะว่าบริษัทต่างๆเวลาเขาจะส่งใครเนี่ยเขาต้อง
กันยานะฮะ
mark ไว้ล่วงหน้าสี่เดือน
อ
ค่ะ
ื
ไม่ใช่ว่าคุณสั่งวันนี้เราจะจัด
ม
อืมอืมอืม
ให้เลยมันไม่ได้ผมบอก
ค่ะ
อ่า
พูดตั้งนานแล้วว่าไทม์ไลน์เขาคือสี่เดือน
ค่ะ
ครับ
ถ้าคุณสั่งตั้งเหมือนผมสั่งตุลานี่กว่าผมจะได้กุมภาตอนนั้นผมสั่งไปห้าสิบล้านโดส
อืม อืม
แต่บอกว่าไม่ได้โดยเด็ดขาดเอกชนจัดมาแตะไม่ได้เลยตอนหลังพอรอบสามค่อยมาบอกว่าเออเอาเอกชนช่วยหน่อยไม่ใช่ช่วยหน่อยสั่ง
อืม ทางสั่งมาได้
ทางเลือกทางเลือกหมายความว่า
ค่ะ
อ่า
ไอ้ที่มีที่เขาไม่สั่งห้าตัว
อ่า
อืม
อ่าคุณก็สั่งไปสิ
ค่ะ
อ่าโมเดอร์นาแล้วก็ไบโอเอ็นเทคของเยอรมันนะซึ่งเป็นคล้ายๆไฟเซอร์นี่แหละ
ครับ
อืม
อืม
อะไรเงี้ยได้ผมก็งงเหมือนกันว่าเราก็สั่งไอ้ของเดิมไปแล้วซึ่งเขาให้อยู่แล้วแต่มันไปตรงกับรัฐบาลรวมทั้งซีโนแวคสปุตนิกไฟเซอร์สี่ตัวที่เราสั่งแต่บอกไม่ได้นะรัฐสั่งไปแล้วผมว่าเขากลัวราคาที่ว่าเอกชนจะไปเพิ่มผมก็ยอมรับ
ครับ อืม คือตอนนี้ในในประชาชนทั่วไปนะครับ
ว่า
เข้ามาเถอะ แม้รัฐบาลจะซื้อแพง ใครซื้อแพง
เขาก็ไม่ว่า
เราก็ต้องการวัคซีน
ใช่
เพราะเราไม่ได้เป็นผู้ผลิตวัคซีน
แล้วตอนนี้เราไม่ถามด้วยว่าคุณซื้อมาเท่าไหร่เราไม่สนใจ
ถูกไหม อ่า
ใช่ไหม
อันนั้นเราข้ามเราข้ามเรื่องนั้นไปเลย
เราสนใจอย่างเดียววัคซีน
แล้วว่าซี
จะจะมาเมื่อ
ของเราที่เราสั่งจะ
อย่างเดียว
ไหร่
อันนั้นเราก็ไม่ถามคุณจะสร้างยังไงจะอะไรเราไม่ถามเอามาเถอะ
มาเมื่อไหร่ เออ คุณคุณหมอบอกว่าถ้ามาเดือนกันยายังยอมรับได้
ไม่ได้มันสายไปนะคุณตรงนั้นสายไปนะ
สายไปเลย
งั้นแสดงว่า ห้า ล้านโดสที่มีคนไปลงทะเบียนในแอดไลน์ของธนบุรีเนี่ย
ไม่ได้ต้องได้ธันวาแต่ยังดีดีกว่าไม่ได้คืออย่างนี้ฮะ
อืม
พิสูจน์แน่นอนแล้วอย่างที่ผมพูดคราวที่แล้วว่าถ้าคุณฉีดไฟเซอร์โมเดอร์นา
ครับ
เป็น booster เนี่ย
ค่ะ
ไอ้ภูมิของคุณจะขึ้นสิบเท่าถึงเจ็ดสิบเท่า
อืม อื
นี่แหละที่คนรอเพราะว่าคนกลัวเรื่องของสายพันธุ์เดลต้า
ม
ใช่เพราะว่าไอ้ไอ้
แสดงว่าต้องรอนะคุณหมอ
อย่างที่คุณฉีดซีโนแวคเนี่ยมันป้องกันใน เดลต้าไม่ได้เลยนะ
ครับ
อืม
เพราะตอนนี้เนี่ยไอ้เปอร์เซ็นต์ของเดลต้าในเมืองไทยเนี่ย
เดี๋ยว อืม
รัฐบาลออกมาบอกว่าไม่ใช่กับรัฐบาลกระทรวงสาธารณสุขบอกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่ใช่
อืม
ตอนนี้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว